โอ๊ยทำไมพื้นบ้านมันสกปรกอย่างนี้
ไม่ต้องห่วงจ้ะพี่มีของดี
โอ้โห
เรียบร้อยจ้ะที่รัก
นี่มัน
นี่มันก็ไม้กวาดแฟนซีที่วันไลทำ
สะอาดดีนะที่รักแต่ว่าใต้โต๊ะในครัวไปเลยที่รัก
จ้ะ
เร็วๆเลย เขาอยากดูซีรีส์ตัวเอง
น่าอร่อยมากเลยนะ
ไม่เขามีของอร่อยของเขา ตัวเอง วันนี้วันที่เท่าไหร่
16มั้ง
เฮ้ยวันนี้มันหวยออก
เลขที่ออกคือ
สักทีเถอะ
คืออย่างล่ะ 0 0 อ้าว 0 0เฮ้ย หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมต้องยาดมสมุนไพรและชอบอีลี่เพิ่มน้ำตาลในเลือดที่วันไลทำ
โอ้ยช่วยด้วย โคเคน
บริการนวดถึงที่มาแล้วจ้าที่รัก
เหลือจะเชื่อ ช่วยเขาก่อนเลยตรงคอเคสอยู่
คอเคสเอ้ยไม่ใช่
ตรงนี้ตัวเองตลกนะเนี่ยเราอะ เขาพูด อย่าบอกนะวันนี้ก็
นี่ก็อะไรทำอีกอะไอ
โอ้ยหิวหิวหิวอะอยากกินอะไรแซ่บๆอะ
เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะที่รัก
เร็วๆ
ได้ครับ อืม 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 อืมอืมครับ อืมค่ะ
แซ่บมากเลยที่รักซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
นี่ก็วลัยทำจ้ะ กินกันต่อแล้ว ตายเขาหน่อยตายเขาหน่อยตายเขาหน่อย เหมาหมดเลยนะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เราทำทุกอย่างเราเข้าไปช่วยเหลือชุมชนในจังหวัดปทุมธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดสระแก้วทั้งหมด 68 ชุมชนจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของดีเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้อย่างมั่นคงให้แก่ชุมชนภายในจังหวัด
ขายเก่งที่หนึ่งไหนๆก็มาเวนี้แล้วขอใหญ่ๆ
เพราะเรามีของดีของเด็ดที่หลายคนคาดไม่ถึงทั้งหมดนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ชุมชนจากฝีมือชาวบ้านที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ พเทพเทพเทพ โอ้โห เล่นใหญ่ไปไหมวิ หมวกมัดผม สบายแมทชุด ชุดมาเข็มกัด เข็มกัดก็แมทกระเป๋า
เอาของใดก็ต้องมาลี
ของดีก็ต้องวันไหล
ของดีก็ต้องมาลาย
สวยเนี่ย